Hello 大家好สำบายดีพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้า มาแล้วจ้า วันนี้มีชื่อว่ามอนโรนะครับ Hello everybody today my name is Monroe 今日我叫咗蒙羅啊。 <laughs> 你食嘢啊，大家嗱，你食嘢唔係食飯啊，你送啤酒。วันนี้จะค่อยๆกินจ้า ไม่รีบร้อนนะคะ ค่อยๆกินด้วยจ้ะ งามบ่มื้อนี้งามบ่今日我靚唔靚女啊？ <laughs> 今日嚟食咧青青口同埋豬同埋豬肉，肥豬肉，肥豬肉三層肉，燒三層肉。วันนี้ก็จะมากินเมี่ยงนะคะ กินเมี่ยงหอยแมงภู่กับหมูสามชั้นย่าง ผักก็มีหลายอย่างหลายแนว มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน Come on everybody หอยแมงภู่กินเมี่ยงหอยแมงภู่กับหมูสามชั้นย่าง มาเด้อแซ่บๆผักก็มีหลายอย่างหลายแนว มีผักสลัด มีผักชี มีข้าวโพด มีแตงกวา มีถั่วฝักยาว มีสะแหน่แซ่บเด้อพี่น้อง อร่อย หอยแมงภู่จะมันมันมาแซ่บมันเป็นไปไม่ได้หรอก หอยแมงภู่จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไหมล่ะจะว่า <laughs> ผมไม่อ่ะ青口，綠青口，點呢個誒辣醬海鮮醬，好好食。今日唔食飯啦，今日。กินแซ่บผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับบ่มีไผกินน้ำดอก เนื้อเป็ดๆ ทำกินคนเดียวจ้า กินหลายอย่างอยู่ด้วยล่ะ แก้มเบียร์วันนี้แก้มเบียร์ กำยาสั้นแข็งแรงอ่ะ วันนี้อารมณ์ดีจ้ะ วันนี้อากาศมืดครึ้ม ฝนไม่ตก อากาศมืดมืด อากาศครึ้มครึ้มยังไงบอกไม่ถูกมันไม่มีฝนตกหรอก มันไม่มีแดดวันนี้หนาว วันนี้อากาศหนาวหนาว ก็ไม่อยากที่เหลืองเหลืองแต่ก็ไม่อยากอ้างหมูไทยอ่ะ ไม่มีแดดก็หนาว มาด้วยจ้ามากินน้ำกัน กินใบสะแหน่ให้หมด หอยแมงภู่ตัวน้อยของนิวซีแลนด์ มาเด้อจ้าผู้ใดยังไม่ทันได้กินหาข้าวหาปลากินเด้อจ้า 邊個咪食飯揾啲揾啲揾啲嘢食啦，一路睇一路食，特別好味㗎。โอ้แซ่บ ครึ่งโลนะเนี่ย ซื้อมาครึ่งโล แซ่บจ้า มาเด้อ ข้าวโพดอ่อน หอยมันตัวน้อยโพดแต่มันก็มันอร่อย หอยตัวเล็ก มันไม่เหนียว แตงกวา หอยตัวน้อยๆ <laughs> วันนี้อยากจะกินหอยตัวน้อย ตัวตัวใหญ่เนื้อมันหลายโพด อืมเผ็ด น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ วันนี้เน้นกินผักด้วยจ้ะ เราเบียร์มาก็ลืมกินเบียร์อีก ว้าน้ำจิ้มแซ่บ เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด ยังไม่ได้กินหมูสามชั้นเลยกินหอยก่อน กินหมูสามชั้นก่อน ช่วงไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย จะทำคลิปได้ ถ้าเกิดลูกกับผัวอยู่บ้านนะทำคลิปไม่ได้เด้อ <laughs> ต้องรอเขาไปทำงานก่อน เอาไว้เดี๋ยวสี่ห้าโมงจะกินข้าว กินนี้ก่อน เพราะยังไม่อยากข้าว อยากกินอะไรนิดๆหน่อยๆ 我晏啲去食食飯啦，我晏啲去食飯啦，四五點。
食少少嘢先。กินพอแซ่บ มากินเล่น กินไม่อิ่มดอก 食唔飽嘅呢啲。เหลือข้าวโพดไว้สามอัน เอาไว้กินกับน้ำพริก เหลือถั่วฝักยาว เหลือแตงกวา ผักนี้ไม่ค่อยมี <coughs> ผักนี้กินอาหารไทยหมดแล้วจ้ะอาหารไทยไม่มีละ แกงเกิงผัดเปิดอะไรก็ไม่มีละ กินอาหารไทยหมดแล้ว กะเพราโหระพาอะไรก็ไม่มี กินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเย็นๆจะไปกินข้าว กินแค่นี้ก่อนพอหอมปากหอมคอด้วยจ้ะ มากินทักทายยามยามเที่ยงจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หิวข้าวกินนิดๆหน่อยๆก่อน สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้า ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะ ปิ้งก่อคำอย่าสร้างอย่าและจุกเลยสร้างอย่าไฟหล่อละ อ่า 做嘢又勤勤力力啊，賺錢啦嚇，揾多啲錢啦嚇，做生意嘅生意興隆，賺多啲錢啦。至緊要開開心心啊，大家。好啦，拜啦㗎，喂，誒，第日再見啦，大家。今日係咁意嘢出嚟見啦，大家咁啫，啊，食少少嘢，因為唔係幾肚餓，啊，想食少少嘢，食下少少嘢咧，因為仲未想食飯啊。咁啊，我晏啲咧四五點咧先至食飯嘅。好啦，拜啦，揸，拜拜。